พากเลย
แอดครับถ้าเกิดแอดที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากแบนไอคนนี้ด้วยนะครับ
PO อะไรเนี่ยครับ เฮ้ยไม่ใช่
BUXOMKONG นะครับ ฝากแบนมันด้วยครับ
ใช่ครับ ครับผมบอกว่า ขายลิเอ้ยไม่ใช่ลูคาริโอ1 DMC แต่มันไม่ให้ครับ แต่มันไม่ให้มันแลกไปเลยมันไม่ให้ผมครับ แอดฝากแบนมันด้วยครับ
ถ้าเกิดแอดไม่รับผิดชอบเรื่องนี้ บัตรทูบันนี่ 1,000 จะไม่มีในเซิร์ฟ
ใช่ครับ แล้ว แอดต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ด้วย ถ้าแอดไม่รับผิดชอบ แอดต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ ใหม่กลายเป็นเซิร์ฟไม่ lag ค้างไม่หลุดใช่ไหม
ใช่
ถ้าแอดไม่รับผิดชอบมาพี่แอด
ผมให้โอกาสแอด3 วัน ถ้าเกิดแอดไม่แบนไอ้หมอนี่
ได้ ครับ ให้แอดเวลา3 วันถ้าผมเห็นมันเล่นอยู่แอดต้องอันนี้ครับแอดต้องปรับเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมแอดต้องให้โปเกมอนเราตัวอะไรก็ได้ตัวเทพตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เพราะ ลูคาริโอกูเวลมา นานมาก ใช่ไหม
ใช่
แล้วใคร อยากดูคลิปผมนะ ห้าม ขายของอีกแล้วนะ จะเจอบรรลัยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ห้ามขายของอีกต่อไป แอดก็มาเล่นดู บ่อยๆนะใช่ไหม เผื่อมีคนเกรียนใช่ไหม
ใช่
ถ้าคนเกรียน พี่ต้องแพ้เฮ้ยพี่ต้องเอาเทพมาให้ผมหนึ่งตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้หรือคาริโอตัวใหญ่ก็ได้
แลกเดี๋ยวนี้เลย
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแลกมาแลกมาแลกมันจะแลก
จะแลกเหรอ
นี่ เออมันจะแลก มาเร็วมาเร็ว
เพราะว่าอะไร
มันจะแลกกลับ มันจะแลกกลับงงอ่ะ
มา แลก
ไม่ขึ้นอ่ะ
จบครับคลิปนี้ทำเพื่อการบันเทิงครับแต่ผมพูดจริงผมเสียใจมากว่าผมแลกกับมันอีกผมเสียใจมาก ผมนึกว่าไม่ได้คืนแล้ว นะครับคลิปนี้
ไม่แชร์วิดีโอนี้หรอก
ครับใช่ผมทำเพื่อทุกคนครับ อย่าไปแลกของกับคนอื่นใช่ไหม
ถ้าเกิดจะแลกจริงๆถ้าเกิดจะซื้อขายกันจริงๆ
ต้องให้แอดดูแลด้วย
ให้เขาโยนของมาก่อน
ใช่ไหม
ถ้าจะซื้อขายจริงต้องให้เขาโยนของมาก่อนแล้วเราค่อยให้เขา
แต่ถ้าตัวเอง แกล้งเขาตัวเองก็ต้องถูกแบนเองใช่ไหม
ใช่ เพราะกฎเซิร์ฟเขาบอกอยู่ห้ามเกรียนคนอื่น
ใช่ ครับแต่ ผมว่าผมจะไม่ขายแล้ว ห้ามขายเด็ดขาดต่อไป
โอ้ลูคาริโอตัวโคตรใหญ่เลย ตัวละพ่อเลย
ครับก็ ถ้าใครอยากได้จริงๆครับต้องไปแลกกับตัวคนอื่น หรือว่าตัวเหมือนกันไปแลกกับเลเวลอะไรก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดใครอยากได้ลูคาริโอ สามารถ TP มาหาพวกผมได้นะครับ
ใช่
ผมจะอยู่ที่ภูเขาบางทีก็ไม่ได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมเมดากอสกูบักครับ
พบ พวกผมได้ทุกวันครับ ใช่ไหม
ทำไมเมดากอสกูบักครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ใครอยากได้ดูคลิปอีกครับคลิปบันเทิงฮาๆก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เยอะครับใช่ไหม
หัวดม
แต่คลิปนี้ห้ามกดครับ ถ้าคุณจากเศร้าจริงๆคุณห้ามกดครับแต่ถ้าคุณบันเทิงจริงครับต้องกดครับใช่ไหม ใช่ไหม
ถ้าเกิดคุณเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้กดไลค์
กดแชร์ผมจะแก้ให้ครับ ใช่ไหม
ถ้าเกิดเขาไม่คืนจะทวงถึงบ้าน
ใช่ครับผมก็จะถ้าผมเป็นแอดมินเซิร์ฟ ครับถ้าเจอมานะผมจะอันนี้อะไรวะ แบนคนแรกเลยครับใช่ไหม
หัวดม
เฮ้ยนายมาจับตัวนี้ดิ ฟูจิกินาบานะ
ฟูชิกิบางเงะ
ตัวล่างสามของบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมอีกครั้งหน่อย บายบ๊ายบาย ใครอยากเจออีกก็กด subscribe กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เยอะครับ ใช่ไหม
ถ้าเกิดกดเรื่อยๆอาจจะได้อยู่อีกรอบ
ใช่